ข่าวล่าสุด หมดเวลารถถังหญิงหน่อยชัชชาติ ขอคืนความสุขที่แท้จริง และทักษิณโพลมาแล้วชัชชาติขึ้นเบอร์1ชิงนายกรัฐมนตรีทิ้งหญิงหน่อย 50 คะแนน เมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 62 รายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า ขณะนี้รายชื่อของบุคคลที่จะอยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคได้มีการหารือและน่าจะเป็นข้อสรุปได้แล้วรอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นซึ่งยังไม่มั่นใจว่าวันนี้วันที่ 29 มกราคมจะประกาศได้หรือไม่ต้องรอดูอีกทีซึ่งประกอบด้วยอันดับ 1 นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ อันดับ 2 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และอันดับ 3 ซึ่งขณะนี้มี2ชื่อและต้องมีการพิจารณากันอีกครั้งคือพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์และนายชัยเกษมนิติสิริ แหล่งข่าวเปิดเผยด้วยว่ารายชื่อดังกล่าวนี้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการบริหารของพรรคเรียบร้อยแล้ว และก่อนหน้านี้ทางนายทักษิณชินวัตรได้มีการทำโพลเรียบร้อยแล้วโดยทำโพลถึง4ครั้งและถือว่าเป็นโพลที่เชื่อได้และนายทักษิณจะใช้หน่วยงานนี้ทำโพลให้ตลอดในช่วงที่ทำการเมืองที่ผ่านมา โดยผลโพลที่ออกมาปรากฏว่านายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ได้ 220 คะแนนขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์ได้ 170 คะแนนซึ่งต่างกันถึง 50 คะแนนอย่างไรก็ตามผลโพลที่ออกมาในครั้งแรกและครั้งที่2ชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์นำมาโดดเด่น เนื่องจากในช่วงนั้นยังไม่มีการผลักดันนายชัชชาติให้เป็นตัวเลือกของประชาชน แต่หลังจากนั้นเมื่อมีการเสนอชื่อนายชัชชาติออกมาทำให้ประชาชนให้ความสนใจ และทำให้ผลโพลในครั้งที่3และ4ออกมาว่านายชัชชาตินำโด่ง ทั้งนี้ถึงแม้ว่าที่สุดแล้วจะมีการเสนอชื่อนายชัชชาติเป็นชื่อแรกในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่ก็เชื่อว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่มีปัญหาเพราะเสียงที่ออกมาเป็นการสะท้อนถึงพลังเสียงของประชาชนจริงๆที่ต้องการให้นายชัชชาติเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคและสมาชิกก็ต้องฟังเสียงสะท้อนเหล่านี้ด้วยส่วนทางด้านหญิงหน่อยเปิดยุทธศาสตร์ 5 พลัง 3 ความแข็งแกร่งโวสร้างความสงบสุขบนเศรษฐกิจดี ลั่นหมดเวลารถถังถึงเวลาของมืออาชีพด้านชัชชาติเปิด 6 ยุทธศาสตร์ทำไทยยั่งยืน เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่พรรคเพื่อไทย มีการจัดสัมมนาพรรคเพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกตั้ง โดยมีแกนนำพรรค กรรมการบริหารพรรค ตลอดถึงว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศ ร่วมประชุมพร้อมเพรียง โดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย ขึ้นกล่าวทิศทางและยุทธศาสตร์ของพรรคว่า กว่า 2 เดือนที่มีโอกาสลงพื้นที่ พบว่าประชาชนต่างสะท้อนปัญหาเหมือนกันคือ เศรษฐกิจแย่และหนี้สินเพิ่มขึ้น 4 ปีที่พี่น้องประชาชนต้องทนกับความทุกข์อย่างมาก และ 8 ปีที่ตนทำการเมืองมา ไม่มีครั้งไหนที่ประชาชนรู้สึกว่าขาดที่พึ่งขนาดนี้ พวกเขารอคอยให้พวกเราไปช่วยเขาออกจากความทุกข์ ดังนั้นวันที่ 24 มีนาคมนี้ นอกจากจะเป็นวันสำคัญของพวกเราแล้ว ยังเป็นวันที่ประชาชนได้ก้าวออกจากทุกข์ครั้งนี้ ตลอดเวลาที่บอกประชาชนเศรษฐกิจไม่ดี ปีนี้เศรษฐกิจจะไม่ดียิ่งกว่าเดิม คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวอีกว่าดังนั้นเราต้องแข็งแรงไปสู้งานหนักให้ประชาชน วันนี้พรรคการเมืองเกิดขึ้นหลายพรรค แต่สุดท้ายคือสองขั้วเท่านั้น คือขั้วที่ตั้งขึ้นสืบทอดอำนาจเผด็จการ และขั้วตั้งขึ้นเพื่อประชาธิปไตย วันนี้เราไม่ได้อยู่สงครามโลกที่ใช้รถถังไปสู้กัน แต่เราอยู่สงครามการค้า เราจึงต้องออกไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชน ปีนี้เศรษฐกิจจะแย่มาก ธนาคารโลกจะยืนยันเศรษฐกิจโลกอยู่ในช่วงขาลง ถ้าเราได้รัฐบาลไม่เชี่ยวชาญเศรษฐกิจ คนไทยจะทุกข์มากขึ้น อยู่ที่ประชาชนว่าจะเลือกรัฐบาลที่เชี่ยวชาญด้านการทหาร หรือรัฐบาลเชี่ยวชาญการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยที่มีนายทักษิณชินวัตรเคยทำสำเร็จมาทุกครั้ง ทุกครั้งเราทำเศรษฐกิจดีขึ้นทุกครั้ง มีความสุขและกระเป๋าตุงทุกครั้ง คุณหญิงสุดารัตน์กล่าว คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าแม้วันนี้เราจะประสบกับปัญหาหนัก แต่เชื่อว่าทีมเพื่อไทย เราจะใช้เวลาไม่นาน เพราะไม่ยากสำหรับพรรคเพื่อไทย เราจะเร่งสร้างรายได้ให้ประชาชนกลับมากระเป๋าตุง เราจะเพิ่มพลังให้คนไทย 5 ด้าน 1. เพิ่มพลังเกษตรกรไทยด้วยการขายราคาสินค้าเกษตรกรราคาดี ถึงเวลาเกษตรกรจะกำหนดราคาพืชผลด้วยตัวเอง 2. พลัง SME ที่พรรคได้เริ่มขึ้น แต่วันนี้พลัง SME กำลังหมดแรง เหมือนพลังเกษตรกร เราจะเพิ่มพลัง SME ให้มีความพร้อม บุกตลาดโลกด้วยเทคโนโลยี 3. เพิ่มพลังการส่งออกด้วยความเชี่ยวชาญเวทีโลก เราเป็นหนึ่งไม่รองใคร ความสามารถการเจรจา FTA เริ่มต้นในยุคคนทำงานพรรคเพื่อไทย 4. พลังรายได้จากการท่องเที่ยว เราต้องดึงเงินทั่วโลกกระจายรายได้ทุกจังหวัด โดยไม่ต้องรอโครงสร้างพื้นฐาน การเข้ามาจะกระจายสู่ชุมชนทุกจังหวัด ไม่ให้เรือล่มเพียงลำเดียว นักท่องเที่ยวหายหมดทั้งประเทศ โดยเหตุการณ์สึนามิเราทำให้ประชาชนเชื่อมั่นมาแล้ว เราจะสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา และ 5. เพิ่มพลังคนรุ่นใหม่ สร้างเถ้าแก่ใหม่ทั่วประเทศ ซึ่ง 5 พลังจะขับเคลื่อนกำลังซื้อประเทศ ตนเคยบอกว่าเศรษฐกิจไทยต้องเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนตัวเล็กทุกคนให้ได้ และต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้ประเทศไทย 4-5 ปี เกิดการถดถอย เราจะไม่ปล่อยให้ประเทศไทยล้าหลัง ล้มเหลว ถดถอย และสิ้นหวังต่อไป คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวต่อว่านอกจากนี้เราจะทำ3ด้านความแข็งแกร่ง 1. การพัฒนาคนต้องเป็นวาระแห่งชาติ เป็นพลเมืองโลก เด็กไทยต้องเป็นพลังขับเคลื่อนให้ได้ 2. พัฒนาสุขภาพดีทั่วหน้า วันนี้เรากำลังเข้าสู่เฟส 2 การทำโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า เพื่อให้คนไทยเป็นกำลังผลิตของประเทศ และ 3. พัฒนาโครงสร้าง ข่ายคมนาคม และระบบน้ำ เราได้รัฐมนตรีแข็งแกร่งมาทำเรื่องนี้คือ นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวอีกว่าพรรคเพื่อไทยจะนำพาประเทศไทยสู่ความสงบสุข ไม่ใช่ความสงบสุขแบบ 4-5 ปีที่ไม่มีเสรีภาพ ความสงบสุขไร้คุณภาพ กระเป๋าแฟบ แต่เพื่อไทยจะสร้างความสงบสุขบนเศรษฐกิจที่ดี สร้างความสุขให้อนาคตประเทศ ทั้งนี้ชัยชนะของพรรคเพื่อไทยจะเกิดขึ้นได้ด้วยขุนพลของเราที่ช่วยกันทำความเข้าใจกับประชาชน เพื่อเป็นที่พึ่งที่หวัง เชื่อว่าทุกท่านจะทำให้เกิดความสำเร็จ นำชัยชนะมาสู่ประชาชน ขอให้อดีตสสมีกำลังขวัญกำลังใจ และสสใหม่ขอให้ร่วมกันสู้ ชัยชนะจะไม่ไกลเกินเอื้อม วันที่ 24 มีนาคมนี้ คือวันแห่งชัยชนะของประชาชน หมดเวลาแล้วสำหรับรถถัง ได้เวลาแล้วของผู้บริหารมืออาชีพ คุณหญิงสุดารัตน์กล่าว จากนั้นมีการเปิดตัวขุนพลเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย โดยนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์กล่าวว่า เราต้องทำ 6 ยุทธศาสตร์คือ 1. ไทยทำ คือต้องสร้างแบรนด์ไทยแลนด์ให้เข้มแข็ง สร้างแบรนด์ Made in Thailand 2. ไทยทันสมัย วันนี้ประเทศไทยมีเทคโนโลยีมาก แต่ต้องลดขั้นตอนติดขัดของระบบราชการ 3. ไทยเท่าเทียม ต้องกระจายอำนาจท้องถิ่น โดยเฉพาะการศึกษา การสาธารณสุขต้องมี จะทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี 4. ไทยเชื่อมไทย พัฒนาระบบคมนาคมขนส่ง เชื่อมโยงทั่วประเทศ 5. ไทยเชื่อมโลก ต้องเชื่อมความสัมพันธ์ การเจรจาการค้าที่ประเทศหยุดหายไป ต้องเจรจาทั่วโลก กระทรวงการต่างประเทศต้องเก่ง เจรจาการค้า เอาคนเก่งคนไทย กลับมาที่ประเทศไทย สร้างงานที่มีคุณภาพสูงให้คนไทย และ 6. ไทยยั่งยืน ให้เกิดความโปร่งใส ในระบบราชการบริหารประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิต รักษาสิ่งแวดล้อม จัดการมลพิษ ทั้งนี้ทั้ง 6 ยุทธศาสตร์ จะเป็นร้อยเป็นเรื่องเดียวกัน ตอบโจทย์ความต้องการประชาชนอย่างทั่วถึง มั่นคงและยั่งยืน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ